วันนี้เวลา 10:03 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก โอกาสนี้ทรงวางพานพุ่ม และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จากนั้นทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2563 และพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาแก่นักเรียนในร้อย ในการนี้ทรงเจิมตำราเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นขวัญกำลังใจแก่นักเรียนในร้อย จากนั้นหัวหน้านักเรียนในร้อยนำนักเรียนในร้อยจำนวน 1,187 นาย สวดมนต์ไหว้พระและไหว้ครู ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับราชการเป็นอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 2523 ทรงทุ่มเทพระวิริยะอุตสาหะทรงงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนในร้อยให้มีประสิทธิภาพสูงสุดแม้ปัจจุบันทรงเกษียณอายุราชการแล้วก็ยังทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและทรงรับเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ซึ่งในปีการศึกษา 2563 นี้ทรงสอน 2 วิชาคือชั้นปีที่ 4 วิชาประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกและชั้นปีที่ 5 วิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัย ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนในร้อยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพานดอกไม้ธูปเทียนและพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาและเหรียญรางวัลการศึกษาวิชาทหารประจำปีการศึกษา 2562 แก่ผู้แทนนักเรียนในร้อยซึ่งปีการศึกษา 2562 มีนักเรียนในร้อยชั้นปีที่ 1 ถึง 4 ได้รับรางวัลทั้งสิ้น 316 นาย โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่นักเรียนในร้อยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ต้องป้องกันตนเองให้ปลอดภัยพร้อมกับทรงชื่นชมชาวไทยที่มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามเกิดวิกฤตเช่นในพื้นที่ค่ายทหารทั่วประเทศที่ได้ปลูกพืชผักและเลี้ยงสัตว์แล้วนำผลผลิตทางการเกษตรจำหน่ายในราคาย่อมเยาเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายแก่ประชาชน
หน่วยทหารก็เป็นตอนนี้เป็นหลักแล้วก็กลุ่มประชาชน ก็เขาก็ปลูกพวกนี้แล้วก็ไปบริการให้ประชาชนคนอื่นที่เขาปลูกไม่ได้แล้วก็เขาก็ ช่วยสอนเด็กให้เด็กอยู่บ้านแล้วก็พวกประชาชนเองแล้วก็ เด็กแล้วก็ครูศูนย์เด็กเล็กเนี่ยก็คิดหลักสูตรให้เด็กเล็กแล้วก็ถ่ายเป็นคลิป ส่งไลน์ให้ ครอบครัวแล้วก็เด็กก็เรียนที่บ้านมีทำแบบฝึกหัดแล้วก็มีอาสาสมัครมาเก็บ พวกแล้วก็พวกนี้ก็ช่วยกันตรวจ ก็นับว่าทำให้ดีแล้วคนตำบลนี้ทำ อีกตำบลที่ก็รู้จักกันไม่ได้ทำก็จากตำบลนี้ก็ไปสอนอีกตำบลว่าเราทำยังไงก็ต่อกันมาให้ปลูกผักให้สอนนักเรียนก็ เป็นการช่วยเหลือกัน ก็แค่นี้ก็เป็นเรื่องที่มาเล่าสู่กันฟัง ก็ขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยแล้วก็ สามารถ ทำกิจกรรม ต่างๆได้
5:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครทรงเปิดอาคารเลขที่ 901 เป็นอาคารสำนักงานของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนมีความสูง 9 ชั้นเริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2559 แล้วเสร็จในปี 2562 เพื่อเป็นศูนย์การวิจัยและพัฒนาการศึกษาในการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำสืบสานแนวพระราชดำริโครงการระบบเครือข่ายเพื่อการจัดการทรัพยากรน้ำแห่งประเทศไทยหรือระบบไทยวอเตอร์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงริเริ่มตั้งแต่ปี 2541 โดยรัฐบาลได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาสนับสนุนให้สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนพัฒนาต่อยอดโครงการดังกล่าวเป็นระบบคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติรวบรวมข้อมูลน้ำจากหน่วยราชการจำนวน 45 หน่วยงานพร้อมติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูงระบบรักษาความปลอดภัยและระบบสำรองข้อมูลที่มีประสิทธิภาพเพื่อใช้ในการประมวลผลแบบจำลองน้ำและสภาพอากาศสนับสนุนภาครัฐในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารการจัดการน้ำในภาวะปกติและบรรเทาปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งในภาวะวิกฤตได้อย่างเป็นเอกภาพรวมทั้งเป็นแหล่งข้อมูลในการศึกษาค้นคว้าเพื่องานวิจัยโดยประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างสะดวกอาจจะช่วยฟื้นฟูและพัฒนาแหล่งน้ำชุมชนให้เกิดความมั่นคงอย่างยั่งยืนต่อไป ในอาคารนี้ยังเป็นที่ตั้งของมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเพื่อดำเนินงานสนองพระราชดำริด้านการบริหารจัดการน้ำชุมชนซึ่งการที่ทั้งสองหน่วยงานตั้งอยู่ร่วมกันจะทำให้การเชื่อมโยงการดำเนินงานสนองพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำและการบริหารการจัดการน้ำของประเทศมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เวลา 17:47 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ นางสาวสุรางค์ดุริยพันธ์ ณ เมรุด้านใต้ วัดเทพศิรินทราวาส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย นางสาวสุรางค์ดุริยพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2480 ที่บ้านดุริยประณีต เป็นธิดาของนายเหนียว และนางแช่มช้อยดุริยประณีต เข้ารับการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์และโรงเรียนเบญจมราชาลัย เริ่มต้นทำงานเป็นครูสอนขับร้องเพลงไทยที่โรงเรียนราชินี ต่อมาเข้าทำงานในฝ่ายจัดรายการ บริษัทไทยโทรทัศน์จำกัด ทำหน้าที่สอนขับร้อง พิธีกร ดารา นักแสดง สังกัดไทยทีวี ช่อง 4 บางขุนพรหม จนเกษียณอายุในฝ่ายผลิตรายการ สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 9 องค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย และเป็นอาจารย์สอนพิเศษ วิชาขับร้องเพลงไทย ในสถาบันการศึกษาหลายแห่ง เป็นนักร้องประจำวงประชันปี่พาทย์ดุริยประณีต เป็นผู้มีความรู้ลึกซึ้งในการขับร้องเพลงไทยหลายประเภท ทั้งเพลงเกร็ด เพลงเถา เพลงละครขับเสภา เพลงหุ่นกระบอก มีผลงานเผยแพร่คีตศิลป์ไทย โดยพัฒนาวิธีการสอนขับร้องเพลงไทย และการฝึกสอนนักร้องเพลงไทยเดิมรุ่นใหม่ ให้กับวงการดนตรีไทยมานานกว่า 50 ปี จนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงคีตศิลป์ พุทธศักราช 2560 นางสาวสุรางค์ดุริยพันธ์ได้ถึงแก่กรรมด้วยอาการติดเชื้อในปอด และโรคกล้ามเนื้อหัวใจเสื่อมขั้นวิกฤต เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2563 สิริอายุ 83 ปี